ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนี่คือแรงน้ำนะครับที่ได้จากปั๊มแพลอยน้ำของเราแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงที่รถจอดนะครับ อันนี้ผมเปิดวาล์วตรงปากทางท่อขาขึ้นจากแต่ซึ่งตลิ่งสูงมากๆ ท่อดูดเอ่อท่อดูดมันอยู่สั้นแล้วก็ท่อส่งมันยาวหน่อย แต่ว่าตรงนี้คือแรงน้ำที่ได้ตอนช่วงบ่ายสามโมงครึ่งแต่ณตอนนี้ ไม่แน่ใจว่ากี่เฮิร์ตซ์เดี๋ยวทางนู้นพี่เขาเช็คให้อยู่ ถังมันหายบุบแล้วนี่ โอเค ถังที่บุบเมื่อวานได้หายแล้ว ถังที่บุบเมื่อวานเนี่ยสงสัยจะตากแดดแล้วดีดกลับแล้ว โอ้ยน้ำท่วมแล้วครับ น้ำยิ่งมีน้อยๆประหยัดประหยัดหน่อยก็ปล่อยเขาทิ้งเดี๋ยวเขาก็ว่าหรอกโอ้ยระวังลื่นมันแต่ดินมันพัง ได้กี่เฮิร์ตซ์เมื่อกี้
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโอเค ปราณบุรีโซลาร์เซลล์นะครับ สูบน้ำโดยใช้โซลาร์เซลล์ไฟจากฟ้าแรงดันที่ 420 420 นะครับ ตอนนี้ แผงที่ใช้อยู่คือ 10 แผง ตอนนี้ลูกค้ากำลังทำการเก็บผลผลิตของสับปะรดอยู่เลย ยังไม่ต้อง test น้ำเมื่อกี้เปิดไปฉ่ำกันเลยครับ ได้ 45 เฮิร์ตซ์เพราะตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งแล้วครับ
อย่างเงี้ยใช้ปั๊มสามนิ้วอ่ะ
อืม
เป็นปั๊มสามนิ้วหอยโข่งไม่ต้องมาเสร็จมาติดติด
ธรรมดาแบบพันพันระยะแค่นี้แล้วลาดลงนี้ด้วย
แล้วใช้สามนิ้วอ่ะ แล้วก็ใช้แรง
อืม
แรงดึงนิดหน่อย
ใช่ อ๋อแล้วมันเป็นไงบ้างเมื่อเช้า
ก็
เฮ้ยน้ำไหลกลับ
น้ำมันไหลออกมาทิ้ง
ผ่านครับผ่าน
เริ่มทำงานนะได้เต็มท่อเท่าไหร่ กี่โมง
โมง
ประมาณ
ก็เก้าโมงเช้า
เก้าโมง
ไม่ไม่ถึงด้วยอ่ะ
ไม่ถึงด้วย
เพราะเมื่อเช้าแดดร้อนแดดร้อนไว
แปดโมงกว่า
เออเมื่อเช้าแดดอากาศจัดใช้ได้อยู่
แปดแปดโมงกว่าแหละ
อืม
เพราะว่าช่วงประมาณเจ็ดโมงครึ่งอ่ะผมแวะมาดูอ่ะมันยังไม่ทำ
อืม ก็ประมาณเจ็ดโมงสี่ห้าขึ้นไปครับ พวกนี้สตาร์ทได้
แล้วปกติรถทุกวันไหม
ก็ก็ทุกวันเลยครับ
ทุกวัน
ถ้ามันแรงอ่ะ
อืม
แล้ววันนี้ทำไมไม่ได้ใช้น้ำอ่ะ
ฉีดยา
ฉีดยากำจัดหญ้าอยู่
โอเค
แล้วต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับเนี่ย ถ้าสมมติว่าผมจะไป
เพิ่มอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องไปดูเช็คราคาปั๊มก่อน ก็สายไฟประมาณร้อยกว่าเมตรอ่ะ
ตรงเสาปูนนี่เหรอที่เห็นนี่เหรอครับ
ใช่ครับเสาปูนต้นใหญ่นะ
อ่าต้นใหญ่ๆเหลี่ยมๆอ่ะ
นั่นแหละ
เสาปูนเนี่ยมันเป็นเขตคลองปะแล้วน้ำมันอยู่บนถนนใช่ไหม
ใช่ครับ
เดินไปดูดีกว่าพี่เนก
ได้
ตอนนี้มันปล่อยยาวไปถึงนู่นเลยนะประมาณ
ปล่อยปล่อยเยอะ
สิบห้าวัน
ครับปล่อยปล่อยแบบเกือบเพราะว่าติดติดร้อยครั้งมากเลยเงี้ย
แต่ทีนี้ว่าเรา
โอ้
ท่อรอดเรามีไหมอะท่อรอดเราไม่มี
มีมีพ่อเรือมีอยู่ครับ
โอ้โหตั้งตรงนี้จำเลยนะ
อืม
ตั้งแล้วดูด โอ้โห น้ำเต็มเต็มๆเลย
ใช่
เนี่ยเนี่ยได้
ตั้งตั้งตรงนู้นดีกว่า
อืม
เนี่ยสี่ด้วยไม่ใช่สามแต่ห้า
โอ้ดีก็ได้
อืม
เนี่ยตัวนี้แหละ
มีท่ออยู่แล้วอืม
มันสามารถยาวลงไปได้บ่อเลยนะ
อืม
เพราะว่าผม
เพราะทีนี้ถ้าเกิดเราสูบออกใช้งานไม่นานมันจ้ำโคลนแน่ไอ้แพที่ลอยอยู่เพราะเหลืออีกแค่ประมาณแค่ไม่ถึงศอกมั้งข้างล่าง
สายไฟก็ลาก
โคลนมันลึก
สามเมตรก็สามเส้น มีแบ็คมีดูดลงมาอย่างเงี้ยสบายเลย
โอเคแจ่มเลย
ผมเคยทำลากด้วยอะทำลองทำการลากมานะ
อืม
มันมาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หยุด
อืม
อืม
เหมือนมันระบบมันไม่ได้อะมันขัดเคลื่อนอะไรมันไม่รู้
ไม่ ไม่ใช่หรอกน้ำหนักของแรงดูดทางเนี้ย มันไม่ได้มากพอที่จะเทียบกับระยะทางของน้ำหนักที่มันหารลงกับดิน ตัวเนี้ยจะต้องมีแรงแรงของน้ำหนักที่จะดึงอะมวลอะมากกว่า ถ้าน้อยกว่าเมื่อไหร่ปุ๊บไหลได้แป๊บเดียวก็หมดท่อก็คือหยุดละ.